สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 นะคะ วันนี้ก็มา ทำความรู้จักกับกุหลาบสายพันธุ์ที่หนึ่งรักและชอบมากอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยลงคลิปไว้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นไม่กล้าออกเสียงของตัวเองนะคะ แต่วันนี้จะมาอธิบายหรือว่าเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ จากประสบการณ์ 5 ปีในการปลูกนางนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับการสนับสนุนช่องง่ายๆ ก็คือฝากดูโฆษณาโดยไม่กดข้ามกันด้วยนะคะ หนึ่งจะได้ไปซื้อกุหลาบใหม่ๆมาปลูกให้เพื่อนๆดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหลุยส์ฟิลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะมา เล่าประวัติของเขาแบบละเอียดละเอียดกันอีกครั้งนะคะสำหรับหลุยส์ฟิลิปนะคะ เป็น Red Blend Tree นะคะ เป็นกุหลาบ พุ่มนะคะ พุ่มสูงนะคะ สูงมากเลยแหละ ของที่บ้านหนึ่งเนี่ยสูงอยู่ประมาณ 170 เซนได้นะคะ เกิน 165 แน่ๆ เพราะว่าเลยหัวหนึ่งไปเลยนะคะ ตอนนี้สำหรับกิ่งก้านของเขานะคะ เขาจะเป็นกิ่งก้านแบบแผ่ข้างนะคะ แบบแผ่แบบไร้ทิศทางนะคะสำหรับใครที่จะปลูกสายพันธุ์นี้นะคะ แนะนำว่า ควรจะมีพื้นที่กว้างๆนิดนึงนะคะ ควรจะห่างจากต้นอื่นๆเนี่ยอย่างน้อย 2 เมตรนะคะ เพราะว่ากิ่งก้านเขาไกลจริงๆค่ะ แล้วก็เวลาออกดอกของเขานะคะ เขาจะออกดอกเยอะแล้วก็ออกดอกบ่อยนะคะ ออกดอกได้ทั้งปีนะคะ ขนาดดอกของเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะคะ อยู่ประมาณ1 นิ้วนะคะ1 นิ้วเกือบ2 นิ้วอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ถึง2 นิ้วนะ เพราะว่าปกติแล้วเขาจะเป็นแบบ แนวทรงถ้วยอะค่ะ เป็นกุหลาบทรงถ้วยนะคะ แล้วก็ถึงแม้จะบานเต็มที่แล้วก็ยังคงเป็นทรงถ้วยอยู่นะคะ ความสวยงามของเขาเนี่ยคือสีของเขาจะเป็นสีปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดอากาศหนาวเขาจะออกสีแดงๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นอากาศร้อนๆหรือว่าเป็นช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย เขาจะ ดอกจะออกสีบานเย็นเข้มๆนะคะ แล้วก็ วันแรกเนี่ยที่บานเขา จะไม่มีสีขาวปนเท่าไหร่นะคะ แต่พอบานเต็มที่วันที่2วันที่3นะคะ เขาจะมี ตรงกลีบตรงกลางอะค่ะ พอบานออกมาแล้วเห็นไหมคะ เขาจะมีความเป็นสีขาวนะคะ ตรงกลาง สำหรับกลิ่นของเขานะคะ ถ้าเกิดเทียบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดหอมที่สุดของหนึ่งอะนะหนึ่งมองว่าเป็นพวกบิชอปเนาะอันนั้นคือถือว่าหอมแรงนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นหลุยส์ฟิลิปเนี่ยในมุมมองหนึ่งหนึ่งมองว่าเขาหอมระดับปานกลาง คือหอมน้อยกว่า บิชอปนะคะ แล้วแต่ว่าของเขาเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยหอมแบบประมาณแบบ ยังไงดีล่ะแบบ หอมกลิ่นออกแนวผลไม้นะคะ ถ้าเกิดเอาไปทำชาเนี่ยก็จะหอมกลิ่นอ่อนๆ แต่ว่าลักษณะเด่นของเขาอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสีเข้มถูกไหมคะกลีบดอก พอเราไปทำชาเนี่ยเขาจะ เป็นสีออกชมพูออกแดงๆหน่อยๆอะค่ะ ก็ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมในการเอาไปทำเป็นชากุหลาบนะคะ สำหรับ ประวัติของเขานะคะก็คือเขาชื่อ exhibition name เนี่ยก็คือชื่อหลุยส์ฟิลิปเลยนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ เกิดเมื่อก่อนปีคริสตศักราช 1834 นะคะ บางทีก็เขาจัดเป็นเบงกอลทีนะคะ เป็นกุหลาบจีนอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ สำหรับ ทรงพุ่มของเขาเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งว่าเกือบ4 เมตรเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพุ่มเขาจะขยายข้างออกเยอะนะคะ กิ่งเขาเวลาแตกทีนึงก็คือจะแตกกิ่งได้สูงแล้วก็ไกลนะคะสำหรับการออกดอกส่วนใหญ่จะออกดอกเป็นแบบเดี่ยวๆนะคะ แต่ว่าจะอยู่กันแบบเป็นกลุ่มๆ เวลาออกสมมติกิ่งนึงเนี่ยออกหนึ่งดอกก็จริง แต่ว่า เขาจะออกหลายหลายข้อตาค่ะ จะออกทีเดียวเลยหลายๆดอก เหมือนที่บ้านเนี่ยออกประมาณ 3-4 ดอกนะคะ ต่อกิ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราปลูกในที่ โล่งแจ้งหรืออากาศร้อนๆเนี่ย สำหรับประเทศไทยนะคะ จังหวัดปทุมธานีเนี่ยค่อนข้างปลูกได้ดีทีเดียวนะคะ ที่หนึ่งปลูกเนี่ยหนึ่งจะปลูกไว้ตรงใต้ต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนก็คือเขาจะมีแบบได้แดดตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นจะไม่ได้แดด แต่ก็คือได้แสงรำไรนะคะเขาก็อยู่ได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกแมลงอะไรมารบกวนมากนะคะ จากที่สังเกตตลอดระยะเวลา 5 ปีนะคะ แมลงที่มารุมเขาอยู่ก็อาจจะมีพวกเพลี้ยแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้างนะคะ ส่วนเพลี้ยไฟนี่ไม่เห็นเลยนะคะ ส่วน ราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะซ้อนแบบนี้นะคะ มีกลีบดอกประมาณ 26-40 กลีบนะคะ เป็นแบบทรงถ้วยนะคะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะคะ ที่แนะนำให้เพื่อนๆปลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะได้แบบกุหลาบทำชาเพิ่มนะคะ ก็สายพันธุ์นี้ก็เหมาะมากทีเดียว กลีบดอกเขาขนาดเล็กๆกำลังกระทัดรัดทีเดียวนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสำหรับการทนโรคสำหรับอยู่ประเทศไทยเนาะหนึ่งถือว่าพันธุ์นี้ค่อนข้างโอเคเลยล่ะ เพราะว่าปัจจุบันหนึ่งทิ้งทิ้งขว้างๆเขานะบอกตรงเลยเลี้ยงเขาแบบทิ้งทิ้งขว้างๆจริงๆ คือจะไม่ยุ่งเขามากเท่าไหร่ พยายามแค่เพียง เติมดินให้เขากับเพียงแค่ใส่ปุ๋ยให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยังคงอยู่รอดแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคอะไรมารุมเร้าเขาเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นกุหลาบที่ปลูกอยู่ในกระถาง แต่คิดว่าเขา รากเขาน่าจะ เขาเรียกอะไรนะทะลุกระถางออกไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ลงดินนี้เขาจะเติบโตได้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยู่กลางแจ้งเขาจะโอเคกว่านี้เยอะเลยนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปหาดูกันดูนะคะ มาปลูกกันดูพันธุ์นี้แนะนำค่ะ 5 ปีนี้คือบอกเลยว่านางก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ถึกทนพอๆกับบิชอปที่บ้านเลยนะคะ ในการปลูก เขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคอะไรเท่าไหร่นะคะ สำหรับหนามนะคะ ของเขาลืมบอกไปหนามเขาไม่มีนะคะ ตามกิ่งก้านนะคะ จะไม่มีแต่ว่าเขามีหนามเล็กๆตรงใต้ใบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ เนี่ยค่ะ มีหนามประมาณ 1-2 หนามตรงใต้ใบนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบ้านของเพื่อนๆเนี่ย มีเด็กเล็กหรืออะไรเงี้ย เรา ก็กลัวที่จะปลูกกุหลาบแล้วจะไปเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาลูกๆใช่ไหมคะ สายพันธุ์นี้ก็ ถือว่าปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้อยู่ในกระถางอย่างเงี้ย หลบๆซ่อนๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยังคงอยู่ของเขาได้นะคะ โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไรเลยให้หนักใจนะคะ ก็ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบสายพันธุ์นี้กันนะ ถ้าเกิดใครปลูกแล้วมีได้ผลยังไงบ้างก็อย่าลืมบอกกันบ้างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกกุหลาบนะ แล้วก็อย่าเครียดกับการปลูกกุหลาบมากนะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ